ทำไมเราต้องรู้จักแฟนเราดีพอด้วยคำว่ารู้จักแฟนดีพอ แต่ละคนอาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกัน แต่ในวันนี้ผมจะมาเคลียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจตรงกันว่า การรู้จักแฟนดีพอเนี่ย มันคือเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมมีงานวิจัยของคุณดร. john gottman นะครับเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักแฟนเราดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะครับ เราจะเป็นคนที่มีคลังข้อมูลของแฟนเราเยอะที่สุดครับ ถ้าเราคบใครนะครับ เราต้องสะสมคลังข้อมูลตรงนี้เยอะที่สุด คุณดร. john gottman เนี่ยเขาเปรียบเทียบเป็น love map ครับ map ที่แปลว่าแผนที่นะครับ love map เหมือนเป็นแผนที่ทางความคิด ของแฟนเราครับ อีกทีนะครับ คู่รักครับ เราต้องมีแผนที่ทางความคิดของแฟนเราครับ เพื่อนๆเคยเห็น mind map ไหมครับ mind map ที่บอกว่า ตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางหรือเรื่องอะไรที่ topic ที่เราสนใจเนี่ยมันคือจุดศูนย์กลาง แล้วมันก็มีการแตกแขนงไปเรื่องต่างๆ ที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกัน เขาเรียกว่า mind map ถูกไหมครับ หรือเพื่อนๆจะเปรียบเป็นแผนที่ที่เป็นแผนที่สมัยก่อนเนาะที่เป็นแบบเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็กางดูว่าเราจะไปที่ไหนซอยไหนไปซอยไหนได้บ้าง ซอยไหนเชื่อมต่อกับซอยไหนอะไรแบบนี้นะครับ การรู้จักกับแฟนเรา การที่เรารู้จักแฟนเราดีพอ เราเหมือนเป็นคนถือแผนที่ถือ mind map ของแฟนเราครับ คือเราเนี่ยรู้เลย สมมติแฟนเราเอ่ยอะไรมาแบบนี้ เราเหมือนโยงในหัวเราได้เลยว่า อ๋อ ที่แฟนเราพูดแบบนี้ เพราะว่าเขาคิดแบบนี้ ที่แฟนเราตัดสินใจแบบนี้ เพราะเขา เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เรื่องราวในวัยเด็กของเขาส่งผลให้เขาเป็นคนแบบนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ เราเป็นคนที่ถือข้อมูลใหญ่ขนาดนี้ ลึกซึ้งขนาดนี้กับตัวเราครับ และถ้าใครที่ถือ love map หรือว่าแผนที่ทางความคิดของแฟนเราได้เนี่ย ยิ่งละเอียดเท่าไหร่เนี่ย ปัญหาในชีวิตคู่ก็จะน้อยลง และสามารถสร้างความสุขได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าแฟนเรา จู่ๆชวนเราไปกินข้าว ชวนไปกินข้าวร้าน A แล้วกัน ชวนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เรารู้เลยครับว่า ถ้าชวนไปกินร้านนี้ แฟนเราต้องมีเรื่องเครียดแน่ๆเลย เรารู้เลยว่าเพราะว่าแฟนเราเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากคลังข้อมูลของเรา เราได้มีการ memory ไปแล้วครับว่าถ้าแฟนเราไปที่ร้านนี้เมื่อไหร่เนี่ย แฟนเราต้องมีเรื่องเครียด เราจะไม่ปฏิเสธเลย ได้เลยครับ ได้เลยค่ะ ได้เลยตัวเอง เดี๋ยวไปร้านนี้กัน ตัวเองอยากไปเดี๋ยวฉันไปด้วย รู้เลยว่าแฟนไปร้านนี้เพราะเครียดอยู่ อาจจะเครียดงานเครียดอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเพราะว่าเรารู้จักแฟนเราดีถ้าให้ลงดีเทลให้เข้าใจอีก ไอการที่มีคลังข้อมูลประมาณไหนเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่น ประวัติแฟนเราครับ ตั้งแต่ในวัยเด็กเลย เรื่องราวในวัยเด็กอย่างเช่น แฟนเราเคยเจอเพื่อนแกล้ง แบบให้เจ็บช้ำน้ำใจมากๆในวัยเด็กอยู่ตอนหนึ่งทำให้แบบเกิดเป็นปมอะไรบางอย่างในใจในวัยเด็กเรารู้ข้อมูลตรงนี้ครับแฟนเราเนี่ยไม่ค่อยชอบญาติคนหนึ่งเลย ญาติคนนี้มาที่บ้านทีไรนะเกลียดเกลียด เพราะว่าชอบมาดูถูกบ้านเรา ชอบมาดูถูกบ้านแฟนเราทำให้แฟนเราเนี่ยมีปมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเช่นเรื่องของความทะเยอทะยานเรื่องของการต้องรวยให้ได้เพราะว่าญาติคนนี้เป็นแรงบันดาลใจ อย่างหนึ่ง แบบนี้ครับนี่คือคลังข้อมูลของแฟนเราครับเราต้องถือคลังข้อมูลอะไรแบบนี้ไว้อยู่กับตัวเรา ถ้าเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่เราจะยิ่งเข้าใจแฟนอย่างลึกซึ้งเวลาแฟนจะทำอะไรแต่ตัดสินใจอะไรเราที่จะพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเขาเราจะรู้เลยว่าอันนี้เรื่องสำคัญของแฟนเรา เรื่องแบบนี้สะกิดใจเราแฟนเรามาก เราจะรู้เราจะต้องไปปลอบใจจังหวะนี้แหละเราไปงานเลี้ยงด้วยกันมีใครสักคนนึงมาพูดประโยคนึงมันโคตรโดนกับแฟนเรามันโดนมันจี้จุดมากเพราะว่าเรารู้เลยว่าอันนี้มันคือปมของแฟนเราในวัยเด็กที่เจอมาตลอดหลายสิบปี มีคนพูดแบบนี้เรารู้เลยว่าแฟนเราโกรธมากแต่แฟนเราไม่แสดงออกกลับมาบ้านเรารีบปลอบแฟน บอกว่าเฮ้ยเธอไม่เป็นไรนะวันนี้ที่ พี่เขาพูดแบบนี้เราเข้าใจเธอนะอย่าไปคิดมากอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นี่ครับนี่คือคลังข้อมูลครับ ถ้าคุณกำลังคบกับใครอยู่ถ้าคุณศึกษาเรื่องแบบนี้คุณพยายามถามคุณมีข้อมูลมันไม่เยอะโอเคคุณโชคดีแล้วคุณมีเสาหลักของความรักเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วแต่ถ้าใครฟังผมถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่า ไอ้เรื่องแบบที่คุณตุ๋ยบอกเมื่อกี้เรื่องแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ ฉันไม่ค่อยรู้เลยนะ ไอ้ประวัติความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ยไม่ค่อยรู้เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็ต้องพัฒนาเรื่องนี้กันขึ้นมานะครับ เราจะรู้ว่าเป้าหมายของแฟนเราคืออะไรเป้าหมายในชีวิตของแฟนเราคืออะไร อะไรที่ทำให้แฟนเราเนี่ยกังวลมากที่สุด อะไรที่ทำให้แฟนเราเครียดได้บ้าง เพราะเรื่องบางอย่างเรื่องเดียวกันทำให้คนหนึ่งเครียดได้อีกคนหนึ่งไม่เครียดเลย เป้าหมายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราอย่าเหมารวมว่าเป้าหมายสมมติเราบอกว่าเราอาจจะถูกปลูกฝังว่าความรวยฉันต้องมีเป้าหมายคือความรวย เราคบกับแฟนถ้าเราคบกันผิวเผินเราอาจจะคิดว่าแฟนเราก็ต้องมีเป้าหมายคือความรวยเหมือนกันแต่ปรากฏว่าลึกๆแล้วเนี่ยแฟนเราเน่ะเกลียดความรวยมากเลย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ลึกซึ้งไปอีกเราก็รีบตัดสินแฟนเราเลยว่าเฮ้ยคิดอะไรเนี่ยคุณโอดอย่างเงี้ยฉันไม่เอาหรอกคุณคิดแบบนี้แบบไม่ดีไปตัดสินเขา แต่ถ้าหากว่าเรามีคลังข้อมูลอย่างลึกซึ้ง เราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้ที่แฟนเราคิดแบบนี้ เพราะว่าเขาเคยมีปมในวัยเด็กอะไรบางอย่างอย่างเช่นเขาอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก่อน ครอบครัวมีความสุขดีแต่จู่ๆพ่อแม่รวยขึ้นมาแล้วพ่อแม่ก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็แยกทางกัน เลยเป็นปมให้แฟนเราเนี่ยเกลียดความรวยเพราะว่าความรวยอาจจะแฟนเราจะมองว่าคือการที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก อาจจะเป็นปมที่มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่ถูกต้องนักแต่ว่าไม่เคยมีใครไปแกะหรือไม่เคยมีใครไป ไปเคลียร์ปมในใจตรงนี้ของเขา เขาเลยฝังตรงนี้มาตลอดทำให้เขาเกลียดความรวยเป็นต้นนะฮะพอเข้าใจพอเห็นภาพขึ้นไหมครับ ฉะนั้นการที่เรารู้จักกับแฟนเราเนี่ยถ้าเรารู้จักกันผิวเผินนะหลายคนมีปัญหาเพราะว่ารีบไปตัดสินอีกฝ่ายหนึ่งว่าคิดผิดอย่างนี้ไม่คุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยทำไมคุณไม่คิดแบบนี้ล่ะ คุณนี่มันโลกแคบอะไรแบบนี้ นี่แหละครับคือปัญหาที่เจอเยอะมาก แต่ถ้าเรามีการพูดคุยกับแฟนเราในระดับที่ลึกซึ้งถ้าเราพูดคุยระดับที่ลึกซึ้งตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีการเล่าอะไรที่ลึกแบบนี้ครับลึกแบบนี้แหละครับบอกว่าเนี่ยฉันไม่ชอบแบบนี้เพราะว่าฉันเคยเจอแบบนี้มาก่อนฉันไม่ชอบแบบนี้เลยเพราะว่าเจ้านายคนเก่าทำแบบนี้กับฉันฉันจะไม่ทำแบบนี้อะไรแบบนี้ครับคุณต้องพูดคุยเรื่องแบบนี้กันอยู่เป็นประจำตลอดเวลา แล้วคุณก็จะเริ่มมีแผนที่ทางความคิดหรือว่า love map ของแฟนคุณพอคุณมีทั้งคู่นะมีแผนที่ทางความคิด ของอีกฝ่ายเมื่อไหร่นะโอ้โหนี่มันคือเสาที่แบบ ที่มั่นคงของความรักมากๆคุณจะต่อยอดคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะสร้างความฝันร่วมกัน คุณอยากจะมีความสุขร่วมกันคุณจะง่ายเลยเพราะคุณจะรู้เลยว่าอันนี้คือสิ่งที่แฟนเรามีความสุขแน่ๆและทั้งคู่ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันอีกคนนึงไม่ชอบ ด้วยเหตุผลที่แบบลึกซึ้งจี้จุดได้เลยว่าโอเคฉันรู้เลยว่าคุณไม่ชอบเพราะอะไรอธิบายได้แบบเป็นฉากๆเลยฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้ง่ายต่อการที่เพื่อนๆไปตรวจสอบนะว่าตัวเองมีแผนที่ทางความคิดของแฟนเราหรือยัง เยอะมากพอหรือยัง ผมมี20คำถามที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่ครับ20คำถามนี้เป็น20คำถามจากกูรูด้านความรักของโลกชื่อว่าดร. john gottman นะครับก็คือ เขาเอาไว้เช็คเลยครับว่าเฮ้ยเราอ่ะ หรือว่าคุณน่ะ รู้จักแฟนคุณดีพอหรือยังถ้าเราตอบคำถามส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แปลว่าเรายังรู้จักแฟนเราไม่ค่อยดีพอเรายังไม่ค่อยมีแผนที่ทางความคิดของแฟนเราเลยฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปพัฒนาปรับปรุงซะเพื่อให้เราเนี่ยมีโครงสร้าง เรื่องของความรัก แข็งแรงขึ้นหรือว่ามีเสาที่ดีเพื่อจะต่อยอดความรักของคุณให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนและยาวนาน